ลูฟี่จะมีคนรู้จักปจูดไหมจะมีคนรู้จักปจูดไหมไม่พูดอย่างนี้มึงเสือกอะไรอ่ะมึงไม่ต้องเสือกมึงไม่ใช่กูมึงไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงสวัสดีค่ะแล้วก็อยู่กับฟางก็โอเควันนี้นะคะความมีนัดกับคนคนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นตำนานตำนานไม่ว่าเขาเนี่ยจะอยู่ที่ไหนแม้แต่เด็กทารกที่หลับอยู่ได้ยินเนี่ยยังต้องตื่นขึ้นมาฟังเลยอยากรู้ใช่ไหมล่ะเออไม่ไม่ไม่อยากไม่อยาก เขาอยู่ไหนเนี่ยเออเ่านประธามเนีเขาอยู่ไหนหา,หายากเลยพี่โจ้สวัสดีครับมานั่งเป็นอ๊ะแปะอะไรอยู่ตรงนี้พอจะมีสักสองหมื่นสามหมื่นไหมตอนนี้กำลังร้อนเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่บบานประธานธรรมเนียบี่บบปูยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ยพี่มานั่งปูพงศิษฐ์อัศบที่หนึ่งผ่านไปสวัสดีสองผ่านมา ไม่ใช่อย่างนั้นพี่จูนคือนักภา์เสียงตัวการ์ตูนอย่าไปพูดอย่าไปพูดขนาดนั้นคือว่าพี่น่าจะเป็นคนที่โชคดีได้ภาคตัวละครที่มันดังที่สุดตัวหนึ่งคือมาเรื่องเกาะเขาดังไปแต่เราไม่ได้เก่งกาจอะไรทัานั้นมัดยางยืดแร็ร้อ นี่เราอยู่แถวไหนคะเนี่ยตอน,นเราอยู่ตลาดพลูนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เอาง่ายๆว่าวัยรุ่นน่ยไม่ค่อยเข้ามาเพราะว่าพี่ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วพี่ก็จะกินร้านแบบนี้นร้าน<ห>าเก่าแก่ อาบัวบ้านริมน้ําครัวริมน้ําบ้านริมน้ำซึ่งเราไม่เคยมาจริงๆใช่ยังไม่รู้เลยคือร้านแบบคืออะไรลับมากคืออยากอยากให้เห็นร้านที่มันลับๆบ้างเพราะทางนิดนึงถ้าใ้รไม่คุ้นก็จะไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลยข้างในนี้พราะฟังก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมครับผมเข้าไปข้างในกันดีกว่าเราไปลองไปดูกันว่ามันมีอะไรกินป่ะไปกันเลยพี่จูนอะแล้วพี่จูนเป็นนักภาคเนี่ยก่อนก่อนที่จะภาคลูซี่อ่ะพี่จูนภาคอะไรมาก่อนพี่จูนเริ่มต้นจากการบรรยายกีฬามาก่อนบรรยายกีฬาเขาบรรยายยังงไ พี่จูเนี่ยเรียนจบทางด้านกีฬามาก็คือคารุพะละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อนข้างรู้เกมรู้กติกาเราก็เลยพากลุกออกมาได้ใช่ใช่เราเขียนบรรยายออกมาได้แล้วทำไมไม่เป็นนักกีฬาไม่เป็นอะไรก็เป็นก็เป็นก็เป็นด้วยก็เป็นสมัยสมัยเรียนอยู่ก็เป็นพี่จูรู้รู้สึกว่าตัวเองชอบการพากมากกว่าใช่ไหม แน่นอนอันนี้แน่นอนเลยตั้งแต่สมัยเด็กๆครับคุณป้าเนี่ยมีหน่วยหนังอยู่ที่จันทบุรีเวลาเรากลับไปเนี่ยเราก็จะไปเจอจเจอจเจอจนักพากย์เยอะแยะปัจจัยหลักที่ทําให้เราต้องเดินมาทางนี้ให้ได้การใช้เสียงเนี่ยมันมีสเสน่ห์น่าหลงไหลมากสมัยพี่เนี่ยดีเจจะดังนะอ่าอ,อย่างคุณป้าพี่เนี่ย เขาจัดอยู่ที่จันทบุรีใช่ไหมแต่ว่าเพรมันเป็นคลื่นเ m อพอ AM ปุ๊บเนี่ยมันจะส่งไม่ได้ไกลมากทางใต้นี่ยยังส่งจดหมายมาทุกเดือนทุกเดือนคุณป้านี่จะต้องไปเอาจดหมายจากมิดเพลงนี่ที่ตู้ปอน์อแล้วก็ดูว่าทำไมป้าเราแม่งโคตรป๊อปเลยวะถ้าเราใจลองดูวะถ้าเรามีชื่อเสียงแบบนี้บ้างมันจะเป็นยังไงวะสนุกเนาะมันดีนะฟังอ่ะต้องคุยกับพี่จูนเยอะหน่อยเพราะฟังอ่ะเห็นพี่จูนเป็นไอดอลเลยนะทางที่เลวหรือดีดีในทางดีตอนนั้นอ่ะหุยฟังดูวันพีทแล้วฟังออชบ ชอบลูฟี่มากบุคลิกเขาอะก็มีเพื่อนหลายคนอะชอบบอกว่าฟังอะเหมือนลูฟี่บางครั้งอะฟังก็เลยมีความรู้สึกชอบละครตัวนี้แล้วยิ่งฟังเสียงที่เขาพากใครเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้จักพี่จูนไงไอเฮียนี่เป็นใครอะไรประมาณนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สงสัยนะแต่ว่าก็คิดว่าเขาคือใครไม่นานมานี้นะเพื่อจะมีโอกาสได้เห็นว่าคนที่พากลูฟี่คือพี่จูนรับขับจะถูกถีบออกมาหน้าจอใช่ไหมเราอยู่หลังจอมานานจะบอกเลยว่าถ้าคุณอยากดังอะ คุณต้องรับมือกับมันให้ได้ด้วยนะ<ช>วันหนึ่งรเราไม่เราเดินไปไหนมาไหนได้สบายไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องอะไรจะทําอะไรก็ได้จะขี่กลางถนนอย่างได้ตอนนี้เราทําอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้แลวอ่าเราจะไปยืนฉีข้างรั้วอะไรให้คนเขาเห็นไม่ได้กลายเป็นเหมือนกับว่าตอนเด็กสาธารนณะใช่เพราะดันจากการ์ตูนเนี่ยเด็กๆก,ก็จะดูเยอะวายาวชานก็จะดูเยอะเราก็ต้องแบบทำให้ตัวเองเนี่ย ต้องปรับตัวเองตามส่วนแปลว่าปกติพี่จูนก็มีชีวิตการใช้ชีวิตที่แบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยชอบไปใครมาวุ่นวายอ้าวสเรบาร์วันนี้แย่แล้วเรามากันทําไมเนี่ยมากันทําไมเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูคําถามต่อไปเลยถ้าพี่จูนไม่ไม่เป็นนักพากย์เสียงอ่ะพี่จูนอยากเป็นอะไรอีกไหมคะเออ่ถ้าไม่เป็นนักพากย์ก็ป่านนี้นะน่าจะบรรยายกีฬาอยู่อ่ะ น่าจะไม่ได้ทําอย่างอื่นนะเพราะว่าเราก็ยังชอบศาสตร์ทางด้านการให้เสียงอยู่ถ้าไม่ได้เป็นพี่จูนลูฟี่เนี่ยอาจจะเป็นพี่จูนโตบอลอะไรนี่จูนแปลกแได้ให้ผลให้็เปนโดนกันไปแล้วน้ำชาน้งชาน้งชา้ชาชา้าชา้าชาเอาจริงฟังว่าคนที่จดจำพี่จูนได้อ่ะก็น่าจะเป็นเสียงลูฟี่ใช่น่าจะแปดสิบเเลยแหละ แต่เพียแต่ว่ามันก็จะมีหนังใหญ่บางเรื่องที่คนเขาจำไปอย่างเช่นลูอิสในแอนด์แมนอะไรแบบนี้ยคือเรื่องมัน<อ>เป็นอย่างนี้นะนั่นเราเซรั่มพูดจริงเราต้องรักษาเสียงไหมเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยต้องรักษานะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการรักษาไม่เหมือนกันเครื่องนี้บางคนเนี่ยอาจจะถนัดกับน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้อง บางคนอาจจะถนัดกับน้ําเย็นบางคนอาจจะถนัดกับน้ําอุ่นแต่พี่จูเนี่ยจะชอบน้ําร้อนอเวลาจออจะจิบน้ําร้อนทีละนิดทีละนิดเพราะว่าพี่จูดาภาคลูฟี่มันกี่ปีแล้วอะยี่สิบกว่าปีน่ะคือนานมากเลยแล้วเสียงก็ยังเหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเริ่มขยับขยายมันเริ่มเติบโตเพราะตัวละครมันโตขึ้นเรื่อยอๆการให้เสียงก็เปลี่ยนไปทีมภาคของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้รุ่นใหญ่คนที่ภาพเป็นลูฟี่เนี่ยก็เป็นคุณป้าท่านหนึ่งไคซุคุนี่ คุณพี่ก็เริ่มไม่ไหวแล้คือบางทีเรานั่งภาคอยู่เนี่ยเราดูเฮ้ยทำไมไม่เก็บดอกนี้วะอ่าเงียบเงียบมันน่าจะใส่เราก็ใส่เติมเข้าไปให้เขาให้มันให้มันได้อัศรถสุดยอดสามสองหนึ่งกูกินมึงก็ถ่ายเอางี้ดีกว่าพี่จูนคิดว่าถ้าไม่มีลูฟี่จะมีคนรู้จักพี่จูนไหมจะมีคนรู้จักพี่จูนไหม ไม่มีไม่มีราบทอดไหมลาบทอดลาบทอดลาบทอดขอบคุณค่ะไม่มีราบทอดจะมีคนรู้จักพี่จูนไหมแม่มึงถาไม่เี่ยแต่ฟังเวลาฟังอ่ะเวลาฟังเสียงอ่ะเัาจะรู้เลยว่าเฮ้ยเสียงเนี้ยเสียงพี่จูนเสียงอันเนี้ยเป็นเสียงคนนี้เสียงคนนี้คือเสียงของลูฟี่อะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าโทนหลักโทนหลักของคนเราเนี่ยมันก็จะมีแค่โทนเดียวเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปได้สูงกลางตับบางทีอาจจะใช้เทคนิคทําให้มันสากขึ้นอ๋อแบบอแบบเนี้ย เพราะว่าตอนที่ฟังคุยกับพี่จูนน่ะก็มีเนื้อเสียงเนื้อเสียงของพี่จูนน่ะเป็นเนื้อเสียงมูฟฟี่เนื้อเสียงที่เราคุ้นหูกันมาเป็นก้อนบ้างเป็นเหลวๆบางก่อนมาเป็นตอนเป็นตอนไม่แก้เลยเหรอไม่เอาพี่จูนเคยโดนคอมเมนต์ที่แบบวิจารลบลบแล้วทำให้เรารู้สึกแย่ไหมอ่ะรู้สึกแย่ไหมรู้สึกแย่ไหมอ่ะอ๋อไม่มีอ๋อไม่มีไม่มีหรอ ไม่มีอันนี้คือว่าไม่มีความรู้สึกแบบนั้นคือเขาดูเนี่ยแล้วเขาวิจารณ์ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลบหรือบวกก็ตามแต่แสดงว่าเขาดูเราเขาจะไม่สามารถที่จะมาบอกได้ว่ามึงภาคเฮียมึงภาคดีไอคำวิจารณ์ที่มันออกมาโดยที่พ้วนๆมึงภาคเฮย <c oughs> กับโอ้ oh, พี่พี่ภาคตรงนี้ <c oughs> ไม่ดีเลย <c oughs> เพราะว่าอย่าง,ง,าง,งนี้งกันเราจะมาฟังอันหลัง <c oughs> อันแรกมันเป็นท็อกซิกเราก็จะตกทิ้งไปเพราะมันไม่มีประโยชน์นไม่มีประโยชน์เลยใช่คนละมันตีโจทย์แตกต่างกันในแต่ละตัวละครอย่างฟางเนี่ยฟางก็มีคอมเมนต์แบบชอบ ชอบว่าชอบอะไรเรื่อาอรอเรื่องอย่างเรื่องแบบเสียงของฟางยงบางคนก็บอกว่าดัาเสียงทําไมแอปเสียงทําไมไม่พูดเงี้ยมึงเสือกอะไรอ่ะเป็นอย่างเงี้ยก็เสียงกูเป็นแบบนี้กู <laughs> ทํายังไงออาจริงๆก็พูดตรงๆนะต้องเสือกอะไรอ่ะไม,ไม่ไม่ฟังก็ปิดเสียงอีฮี้เนาะก,ก็ไม่ได้ดัดเสียงเราพยายามจะอธิบายแล้วว่านี่มันคือเสียงเราได้วมึงต้องการให้แบบตามใจมึงอรอมันก็ไม่ได้ดมันไม่ได้นะจริงๆแล้ว เหนื่อยไหมทําเสียงแบบนี้น่าจะเหนื่อยตายมึงไม่ต้องเสือกมึงไม่ใช่กูมึงไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นห่วงมึงไม่ต้องมาเสือกกับเสียงกูกวนเรามันต้องอย่างนงี้คกวนตจยงมันต้องอย่างเงี้ยอย่างงี้ยใครคอมเมนต์เที่ยมาเทียกลับใช่เที่ยมาเทียกลับไม่โกงนะไม่โกงไม่โกงไม่ใช่ไม่โกงโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคลิปโลคลิปโล,ปโลตอนนี้พี่จูนเป็นไอดอลของการภาคหลายๆคนแล้วอครับแต่ว่าพี่จูนมีไอดอลของตัวเองไหมมีไอดอลของพี่ก็จะมีสองคนคนแรกของพี่ก็เป็นอาจารย์สุวั์กลิ่นเกษรเหมือนคุณพ่อคนที่สองพี่เลยอแกให้ทั้งชีวิตให้ทั้งแนวคิดการทํางานถ้าไม่มีแกในวันนั้นนะก็ไม่มีพี่ในวันนี้เลยหรอแกให้โอกาสในการทํางานคือการบรรยายกีฬาก่อนเขาเรียกเป็นการซ้อมในการเริ่มต้นใช่ซ้อมให้เสียงเลยให้เราไม่ตื่นไมไม่อะไรเลย เราก็จะไม่มีอาการตื่นไม่เลยเพราะว่าเราได้ทําตรงนี้มาก่อน1ปีเต็มๆ โ oh. อส่วนคนที่สอง,สองก็คือ,อหน้าต่อยเซมเบ้หน้าต่อยเซมเบ้นาต่อยเซมเบ้เนี่ยจะ,ะเป็นแนวทางในการทำงานพั้มสอนบนหรือบอกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้คุณจะต้องดูแลรับผิดชอบกับเยาวชนอย่างไรคุณจะลดความรุนแรงของการ์ตูนอย่างไร oh. ยอมตายอ่ะอผีชีพเลยเข้าใจไม่เข้าใจเรื่องของมึงเออพี่ลืมอีกคนหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้ oh. ในสายการทำงานแบบหนังทุกอย่าง oh. พิโตพันธมิตรคืออาจารย์อีกขั้นหนึ่ง แกถือ่าฟาดหัวหมาด่าแม่เจ๊กให้เด็กพิการทำทานนักเลงทับประถมนมพึง่งตั้งเต้าจะทุบพี่ซะจนแบบคือถ้าไม่ได้แกเนี่ยนะพี่ก็ทํามาหากินมาอยู่ในจุดนี้ยากเพราะได้แกนี่แหละแล้วก็เอาแนวคิดหรือว่าการทํางานเขี่ยวเข็นเลยหรอใช้ของเขีย่ยวยิ่งกว่าเข็นน,นี่ันนี้ไอ้นี่มันเหมือนเข็นคกขึ้นขึ้นภูเขาเลยอ่ะเหาอความรู้สึกอะเหมือนเช่ยพากอะ ใช่แค่เสียงเหมือนมาถึงวันนี้มีภาคก็ตื่นมาก็มาภาคแค่พูดๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไไดเรียกว่าภาคเขาเรียกว่าถุยหรออะไรเขาเรียกว่าถุยมาอ่านมาอ่านตามบทไปตามนั้นขึ้นลงตรงปากแล้วจบไปเขาเรียกว่าถุยอันนี้ไม่เพื่อพูดเองนะท,ที่มาแบบจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่พูดก็ไม่บอกว่าใครถุยหมดแล้วเนี่ยแต่หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วที่ฟังกลัวแล้วมีโอกาสได้เจอกับ พี่จูนโดยบังเอิญวันนั้นไปถ่ายกับเพยยงแล้วก็เจอพี่จูนใช่ปะโคตรใจดีโคตรตลกโคตรรัวคือตอนแรกบังกลัวจริงระกลัวแบบไม่อยากเจอเไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ยยุ๊ยยุ๊ยดูรกรกตอนนั้นอ่ะมันแบบแค่เห็นก็รู้สึกกลัวแล้วว่า<ม>แต่ความจริงคือไม่น่ากลัวเลยไม่น่ากลัวเป็นคนน่ารัก ใจดีด้วยไม่ดีเท่าไหร่หรอกดีสําหรับคนที่ควรดีเฮ้ยคุณจะใจเดียวทุกคนไม่ได้นะคุณต้องดีสําหรับคนที่ควรดีด้วยเข้มงวดเข้มกับคนที่ไม่ควรดีด้วยโอเคแลมวนะตั้่งกลมาเนี่ยพี่จูนตอนนี้พี่จูนเป็นลูฟี่หรือว่าลูฟี่เป็นพี่จูนประสงสัยมากคือถ้าเอากันตามเอาตาความเป็นจริงนะ เราก็ต้องเป็นเขาสิ่งที่มันออกไปอ่ะคนดูก็จะตัดสินว่าเราเป็นเขาหรือเขาเป็นเรากันแน่อ,อ่าบางทีการกินตัวละครให้ได้หาาแล้วกินตัวละครให้ได้นี่คือเหมือนกับเรายึดอ่ะเ,ออเ,อเรายึดใครมาทําแทนก็โดนละไอตรงเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเลสมอ พราะฉะนั้นก็อย่าไปยึดติดนะครับน,นะน้องๆหลานๆผู้ชมนะอ,มอยากให้พี่จูนช่วยบอกคนที่อยากเป็นนักพากย์หน้าใหม่เนี่ยเขาต้องทํายังไงกันบ้างอ่านหนังสือให้ชัดเร็วได้ช้าได้อักขรต้องชัดเจนนอกนั้น,แล,นลแล้วค่อยว่ากันทีหลังปัดตกและฟังโกฟังอะ,<ป>ะอยากพากเสียงมากแล้วฟังอะอยากเป็นลูฟี่ฟังชอบฟังชอบฉากที่ลูฟี่เขาหิวเขาหิวแล้วเขาก็ร้องเพลงแบบอารมณ์ดีอะ เขอยากร้องบ้างอ่ะแต่คนนี้เวลาหิวเนื้อจะแบบเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาอีกเนื้อมาอีกแค่นี้นะขอเนื้อขอเนื้อเยอะๆยอะแต่มันมีตัวละครอยีกตัวหนึ่งที่เวลาเขาเขาชอบกินเนื้อมากเหรออือก็คือคินิคุมันทาโร่ชัยยนี่แหละของโปรดของฉันเลยแต่เดี๋ยววันนี้เราจะร้องเพลงที่คินิคุมันทาโร่เนี่ยชอบร้องเวลาได้กินข้าวหน้าเนื้อเพราะว่าตัวนี้พี่จูนก็เป็นคนภาคเหมือนกันใช่ใช่แต่เราจะใช้เสียงลูฟรีดีไหมอ้าวเาเอาเอาลองดูไหม พอจะกินอะไรก็อยากแต่ข้าวหน้าเนื้อถามว่าเพราะอะไรก็บอกว่าเนื้อนุมน่มๆคิดจะลอกสักทีก็ต้องข้าวหน้าเนื้ออ่าต้องต้องอันนี้เป็นเสียงของลูฟี่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะมาอยู่ตรงนี้คือน่ารักมากถ้าร้องเพลงแบบนี้ฟังน่าจะไม่ไหวเอาแค่ประโยคสั้นๆพอค่ะประโยคที่ลูฟี่ชอบพูดตอนจะจบตอนพูดว่าอะไรฉันต้องอะไรฉันต้องเป็นเจ้าโจสรสลัดเอ้ย ดูดน้ำไปดดน้ำไปดดมาทำไมเนี่ยฉันต้องเป็นราชาจอมสลัดให้ได้เลยฉันต้องเป็นราชาจอนสลัดให้ได้เลยสามสองฉันต้องเป็นราชา <laughs> พูด เสียงเราธรรมดาไม่ต้องไปบีบเสียงธรรมดาเออธรรมดาพูดไปธรรมดาอย่างเงี้ยฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยให้มันชัดให้มันแรงวันนี้หน่อย้ให้มันแรงว่นนี้ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยให้ได้เลยเออดีขึ้นได้ไหมคะออดะ้ก็คือเหมือนกับว่าสื่อสารกันตรงกันได้สามารถทำได้ตามที่บอกไปในชั่วเสี้ยววินาทีเ๋ยวรอบน้านไปหาพี่จูนแล้วให้พี่จูนสอนภาคแบบจริงจังเลยดีไหมจับทุบให้หนักจับทุบให้หนักเลย อเาได้เย้หมดอีกแล้วน้ำชาหมดน้ำชาหมดเอาน้ำชาถ้าพี่นุ้ยอยู่วันนี้สนุกนะเนี่ยเนาะขอบคุณพี่จูนมากครับยินดียินดีครับน้องฟังครับน่าจะสมึดเลยน้องคุยอย่างเดียวไม่ได้กินเลยสักไม่ได้กินเลยฮะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่จูนกันเยอะๆนะอีซี่จูนเฮ้เรือมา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 พอดีบ๊ายบาย เจอกันพี่หน้าอะไรไอ้้ไอตัวนี้มาไปดิเอาเลยมาใดีกว่าแกเพิ่งมาเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยกับข้าวเหลือเต็มเลยชคดีแล้วยกเจอกันพี่โคตรเนียนเลยอ่ะคิดดูเด่นลูกกันหมดมือถือก็ไม่เอาไปอ่ะเนียนมากเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้ได้เปล่าวะฟังก็โอเคได้นะครับผมนี่ครับผมเทไหมเฮ้ย